Gunnersogood
สวัสดีค่ะอยู่ช่อง Gunnersogood นะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มที่เราซื้อมาจากในเพจ Facebook เป็นกล่องสุ่มที่มีขนมจากทั่วทุกมุมโลก ราคา 350 บาท ดูซิว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มข้างในมีอะไรบ้าง ชิเริ่มมาแล้ว อยากรู้อยากเห็นเหลือเกินแต่แด เฮ้ยเจอแต่กระดาษเดี๋ยวต้องหาดูข้างหน้า คนมีนี้ด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะเยลลี่ถุงยางเหรอ แล้วก็เป็นตุ๊กตา AIS นะคะเพื่อนๆ อ๋อ นี่เป็นของเกาหลีนี่ของจีน มันคือของจีนเกาหลี
อันนี้เป็นอะไรไม่รู้โอริโอน่ากินมาก
อันนี้เป็นแท่ง ช็อกโกแลต stick ของยี่ห้อ
อะไรอ่ะ
ยี่ห้อ เฮ้ย อันนี้เป็น มาการอง
ฮะ
แซนด์วิชมาการองบิสกิต
หอมมาก อันเนี้ยที่เป็นโอริโออ่ะ
อันนี้คืออะไร นี่อันนี้เป็นเหมือนเป็นไดฟุกุไหมของญี่ปุ่นหรือของจีนอุ้ยน่ากินนะเหมือนไดฟุกุของญี่ปุ่นเลย อันนี้เป็นช็อกโกแลตชาเขียวเคลือบสตรอเบอรี่ของจีนเอ้ยของญี่ปุ่นใช่ของญี่ปุ่น เหมือนของในมูจิเลย อันนี้น่าจะเป็นแท่งชีสยังดมไม่ได้เฮ้ยอยากกินอ่ะเป็นแท่งชีสแล้วมันก็แบบเป็นน้ำวัวทั้งอันนี้น่าจะเป็นอะไรอะชีสบอลเนาะหรือว่าเป็นอะไรบอลบอลเพื่อที่หน้าก่อนเก่งนะ ส่วนอันนี้เป็น สับปะรดลูกอมสับปะรดบราวนี่ช็อกโกแลตอันที่เขาเขียนเป็นบราวนี่อ่ะเป็นรสบราวนี่ป่ะแต่ มันเป็นกลมๆข้างในมีไส้ อันนี้เป็นโอริโอบอล ส่วนอันนี้ก็เป็น ลูกอมบลูเบอร์รี่อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลต cube น่าจะใช่นะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ข้าวโอ๊ตหรือเปล่าหรือเป็นช็อกโกแลตแบบเวเฟอร์อันนี้ของจีนอ๋อนี่ของญี่ปุ่น อานาตาโนะอะไรก็ไม่รู้ มันคือกล้วยตากเหรอเหมือนกล้วยตากเลย ชื่อโอ้โห กระดาษมาเต็มเลย อ๋อ ที่เหลือมันก็น่าจะคล้ายๆกันนี่อันนี้มันคือกล้วยตากญี่ปุ่นเหรอ แน่นี่คือขนมทั้งหมดที่เขาให้มาในกล่องสุ่มไม่รวมหมา <laughs> คือตอนแรกกูคิดว่าเขาจะให้มาเป็นถุงๆแบบขนมเป็นถุงๆสรุปเขาให้ขนมมาเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองชิมอันนี้แล้วกันส่วนใหญ่จะเป็นของจีน อ๋อมันเป็น แบบมากระลองเดียวกับที่กูเคยแกะกล่องสุ่มอันไหนนะอันไหนสักอย่างแล้วมันเหมือนกันเป๊ะเลยอันนี้มันไม่ใช่มากระลอง มันคือเวเฟอร์แซนด์วิช นี่มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ แบบ
คุกกี้
อ๋อมันเป็นคุกกี้คล้ายๆ
เหมือนมากะลอง
โอริโออะไรอย่างงี้แต่มันเป็นรูปมากระลอง รสชาติก็พอใช้ได้อยู่แต่มันก็ไม่ใช่รสชาติมาการองอะทุกคน ส่วนอันนี้อันที่เราตกใจมากที่สุดก็คือ นี่เลยถุงยางอนามัยแต่จริงๆมันคือเยลลี่ตอนแรกเราคิดว่ามันคือของจริงจริงๆคือเยลลี่ที่เขาฮิตกันตอนนี้ แต่มันไม่ได้ยืดได้นะมันเป็นแค่รูปทรงเฉยๆโอเคอันต่อไปที่กูอยากลองชิมก็คืออันนี้ อยากกินมากก็คือไดฟุกุของญี่ปุ่นนะครับของจีน เขาบอกมาคือของจาก ทั่วมุมโลกของโลกเรามีจากหลายประเทศมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีนี่ไดฟุกุมันจะมีแบบเนี้ยแต่มันดูไม่เหมือนไดฟุกุที่เรากินที่ญี่ปุ่นเลยมันไม่ใช่แป้งอะเหมือนเป็นน้ำตาลเคลือบลองชิม
มันเหมือนอะไรนะที่เราเคยกินที่เซเว่นที่มันบีบน้ำจิ้มซีฟู้ดอะอะไรนะ
ฮาเก๋า
เออเหมือนฮาเก๋าเลย
แต่รสชาติมันเป็นไดฟุกุนะ
นี่ อันเดี๋ยวเราจะกินอันนี้นะเป็นที่เคลือบที่ตอนแรก นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะกันก็เหมือนไข่
นี่ข้างในมันสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยมันเป็นสตรอเบอรี่จริงหรือสตรอเบอรี่ปลอม
เออ
ทั้งหมดนี้เราซื้อมาในราคา350 บาทนะคะ เขาก็ให้ตุ๊กตา AIS มาด้วยอุ่นใจได้มากกว่า กล่องสุ่มราคา350มันคงมีอะไรเยอะไม่ได้แต่สำหรับกูจะแบบไอของอย่างเงี้ย มันเยอะเกินไปแล้วมันดูราคาไม่ค่อยถึง350 บาททุกคน
มันไม่คุ้มอ่ะ
ถ้าสำหรับกูมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะแต่อันนี้อร่อยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ไดฟุกุของจริง
มันเยอะแต่ว่ามันเป็นอันเล็กๆมันราคาถูกไง
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นช็อกโกแลตเป็นอย่างนี้นะข้างในมีไส้เป็น
อ๋อมันเฟรโรลาเช่เลย เฮ้ย
ดีอยู่
ไหนให้เขาดูข้างในหน่อย นี่ข้างในเป็นอย่างนี้ เหมือนฟอเรโรอ่ะเดี๋ยวขอชิมนิดนึง
ก็อร่อยนะ แต่ว่าสำหรับเราคง
มันไม่ค่อยกรอบอ่ะมันนิ่มๆอ่ะมันผ่าน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้กล้วยตากอ่ะอยากลองชิมเหมือนกัน ช่วงนี้ปีใหม่ก็มันก็จะมีแบบกล่องสุ่มมาขายเยอะมากมันก็จะมีทั้งคุ้มไม่คุ้มแล้วแต่โชคแต่ดวงของเราก็น่าคิดว่าไหนอร่อยสุด ก็น่าคิดว่าไหนอร่อยสุดในบรรดานี้
อันนี้จะสปอร์ต
พี่คือว่าไดฟุกุอันนี้มันเหมือนไดฟุกุมากแต่มันไม่ใช่ไดฟุกุ
เรียกสปอร์ตซื้อเองได้
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะอยากให้เราแกะกล่องสุ่มอะไรอีกหรือว่าทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลยสวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนสำหรับใครที่เดินทางไปเที่ยวก็เดินทางปลอดภัยที่ให้สนุกนะคะเจอกันใหม่ปีหน้าขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย